สวัสดีครับเพื่อนนี่พบกับรายการ ThunderRockerz นะครับ ในเกม SlendyTubbies Beta เวอร์ชันสองนี่
แล้วพบกับผมครับ ผมโอ๊ยอะไรมึงเนี่ยครับมึงอัดหรือกูอัดอ่ะ
ทำไมเสียงมันดังจังครับ
เออหรือมึงอัดหรือมึงกูอัดเนี่ยไม่มึงไม่เข้ามาทีครับกูเข้ามาเป็นปีแล้วเนี่ย
เออขยับ อะไรล่ะครับ วันนี้เราจะมาเล่น multiplayer ครับ
ครับวันนี้เราจะเล่นอะไร เอ้ยมาแล้วครับผมมึงเข้ามารีบเข้านะฮะแม่งเริ่มมีภาพหลอนติดวิญญาณมาแล้วฮะ
ครับ
อืมวันนี้จะมาเล่นนี่สแนปปี้สองเบต้าซึ่งอยู่กับผมอเดตนะครับอืมหน้าตาดีเชียวเชียว เออ
ครับผมเสียงดังดัง
เออเออมึงมึงไม่เข้าวัดดิครับ
ครับมาเล่นตอนเช้าใช่ไหม
เช้าโอ้โหกูเข้ามาเป็นปีแล้วครับแม่งเริ่มจะมาแล้วครับผมรีบรีบรีบหน่อยแล้วกันนะฮะ
ครับ
เออกูตายแน่นอนเลยฮะเพราะกูไม่มีผู้นำทางดีๆอย่างมึงนะฮะ เอ่ออะไรแถวนี้ก็ต้องมีเขาเขาเรียกว่าแถวนี้ก็ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอ่ะ
ครับเอาแบบ
อยากกินบางอ่ะ
ตอนเช้าใช่ไหม
เช้าสุดครับเร็วๆครับมันมาแล้วครับผม
โอเค
นับหนึ่งถึงสิบนะไม่มากูออกนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่
มาแล้
โอเคครับ
ว
เลยฮะรีบรีบเปลี่ยนตัวฮะรีบเปลี่ยนเสื้อฮะกูเปลี่ยนไม่ได้แล้วฮะตอนนี้เพราะเพราะเมาส์เมาส์กูหายฮะ
ครับเป็น เป็นเสื้อเหรอ
แล้วสอนเมาส์กูเฮ้ยมันนอนได้ด้วย
อ๋อ ก็ดี
ห้อง
อะไร
มันทำอะไรอยู่ไหนดูดิ
ครับ เออเออเอออยู่ไหนวะเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มันทำอะไรวะ
กดอะไร อ่ะ
ย่อหัวแล้วย่อส่วนเหรอครับผม
กดเอ้ยเดี๋ยวกดอะไร
นี่นี่กด C
สี่
C
ว้าว
C แม่งย่อส่วน ไอ้เชี่ยฮะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ
ประสบการณ์โอ้โหนี่ประสบการณ์คนหัวรู้ของจริง
ว้า ว ขนหัวลุกเลยครับ
เฮ้ยนี่นี่คุณต้องอัดใช่ไหมผมไม่ได้อัดนะ
ย่าตึ๊ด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 ตึ๊
เฮ้ยต้นไม้ล้มตรงไหนวะ
ดตึ๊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 ดอ่ะเห็นได้แล้วครับ
คุณต้องอัดนะเนี่ยผมไม่ได้อัดนะ
เหรอ
เดี๋ยว
อ่ะมาเริ่มกันเลย
มึงเล่นอะไรแล้วหนาครับเนี่ยเฮ้ยเอาแก
ว้าว ตึ๊ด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 อ้าย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
มาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเออแล้วเราฮะ
เอ้ยกูเลยครับเจอเหอะดูวิ่งแล้ววิ่งช้าที่มาเลยกูคานไวมึงเล็กเขาบอก
มาดิดิ ดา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  สวัสดีครับ ผมชื่อนูดีไอ้แมป
สวัสดีครับอย่านางอย่านางครับอย่านางครับมันมาแล้วแล้วทำไมมึงต้องมาตามกูด้วยอ่ะ
อ่า ไม่รู้เหมือนกันอ๋อต้นไม้ลงเอ้ยทางเอ้ยคัตตา
ไอ้ตามบอกกูด้วย เก็บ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 แล้ววิ่ง
เจอเยอะเลยครับ
เก็บแล้ววิ่ง มันหายไปไหน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วผู้ชมครับอันนี้เรา
มาเลย หายไปแกะไอ้ห่าละเอ้ย
เอ้ยนั่น ต้นไม้
นั่นอะไร
เอ้ยคัตตา
คัสตา ร์ด
เก็บเลยอาจารย์
ก็คัสตาร์ดอย่างเท่อย่างเท่ เฮ้ยต้องหาย
อยู่นี่
เอาอยู่ดิ กูเล่นข้างหลังใครวะตัวเองม่วงๆเหมือนกัน กูสาวกาศเป็นหัว
เราเป็นเพื่อนกัน นะ
เราเป็นพวกเดียวกัน
เย
นะ
้ อ่ากดสี่
เฮ้ยทำไมแถวนี้มันโล่งจังมันอันตรายเหลือเกิน
จึ๊จึ๊ โอ้
นั่นไงกูว่าแล้วแต่มันโล่งจัง
นี่ไง อันตราย
เอ้าเฮ้ยแล้วมันวิ่งคนละทางกับกูเนี่ยนะ
เฮ้อ
ชาติจะเลยเดี๋ยวมันตามมึงอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
เอ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุดไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วรอกูก่อนรอกูก่อน
เอา เร็วเร็วเร็ว นี่ตามอยู่เนี่ย ตามอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่าจะมาโอ้ยปีนต้นไม้
ไปเลยติดต้นไม้ติดต้นไม้
นี่
เร็ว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 
ไอ้ทุเล่
ต้นไม้อีกแล้วมันคงไม่มีพัดตาหรอก
ต้นไม้ เอาสวัสดีเฮ้ยเอาไปยืนเลยตรงนั้นน่ะเอาเวน
มันพัดตามมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เร็ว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 
ไม่น่าหยุดเลย ไม่น่าหยุดเลย
เราต้องหาสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะมัตตา
ใช่คัสตาร์ดไปหาซื้อเอาก็ได้
เฮ้ย
บ้าเปล่าโอ้ยลูกโอ
เออแต่เราตอนนี้ไม่มีตังค์ ผมป้ามสิครับ
มันจะมาไหมจะมาไหม
ไม่มาแล้วหายไปแล้ว
อ๋อนี่ไงอยู่นะ
โอ้ ยไม่น่าทักเลยแม่งเลย
โอ้นั่น ไฟไหม้คัดกลาง
อะไรอะไรนั่นอะอะไร
เงียบ
รู้เลยรู้เลยรู้เลยเร็ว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 
อร่อยอร่อย เออเมื่อไหร่ถึงบ้านมัน คิดถึงบ้าน
บ้านใครกะ บ้านใคร
อ๋อยังไม่เจอเลย
เจอต้นไม้คงไม่ล้มนะต้นนี้
อ่า
ดีมาก
เบิ้ลไปแล้วเบิ้ลเบิ้ลไปแล้ว
เฮ้ยเบิ้ลอย่าเร็วดิมึงวิ่งเร็วกู
อ๋อเหรอ
กูเดินช้าช้า
อ๋อทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อ อ่าเปลี่ยนเนี่ยสกรีน
ฮะ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
เอ้ยไปทางไหนดี
ตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอหมายปลายทางที่ดีเอง
ทางซ้าย โอเค ดื้อดื้อมี
ตรงนี้ก็โล่งผิดปกติ
นาน
นั่นนั่นวิญญาณหลอนวิญญาณหลอนอีกแล้ว
มาแล้ว ร้อนเอ้ยข้างนั้นอาจ้าอ้าวนี่ไง
มีมีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยทำไมกูไม่ได้ล่ะ
อ้าวเก็บไปแล้ว
เหรอผมเก็บไปแล้วล่ะช่างแม่ง
นั่น ต้องว่า ตามว่า
ตามหนูหรือมึงตามกู
เฮ้ยนั่นต้นไม้รู้สึกแปลกๆนะ
เฮ้ย รู้สึกเหมือนจะซ้ำๆไงก็ไม่รู้นะทางนี้
หลงทาง
โดดข้ามต้นไม้กันย่อ
เราหลงทางย่อ
แข็งแรงเหลือเกิน
จากะ เออ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อย่าส่องหน้ากันดิส่องปุ๊บแม่งเป็นเลย
อ้าวนั่นมัน ปีนไปเลย
ที่บ้านของเราที่บ้านของเรา
ไปเลย
ย่า ชาวเราเท่านั้นทำได้
เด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  เอ้ยอ่าจ้าจ้า เออเอา
เฮ้ยล่วง
เดเด
ไปดึงหลังให้ไปเลย
เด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  เฮ้ยต้นไม้
เดินเดิ นเดินเดิน
ต้นไม้ ดูดิ ต้นไม้บ้าอะไรเนี่ย
เออมันคิดอะไรของมันวะ
เกมใครวะนะฮะใครเป็นคนสร้างเกมนี้ฮะ
จึง
ขอดูหน้าเลย
สเลนเดอร์สเลนเดอร์สเลนเดอร์ชื่อเขาสเลนเดอร์สเลนดี้สเลนดี้ทับบี้
โอ้ เลนดี้ทัปปลี
เฮ้ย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 
ไอ้ไอ้ไอ้
กูร่วงนะเนี่ย
เนี่ย
ไปเลยปาดอนเดียว
ไป เลยเฟรมไคเซอร์อ่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะมานะ
เฮ้ย
ใช่ไหมเฮ้ยหนีแล้วไปแล้วไปแล้ว
แม่งอยู่ข้างหลังในห้องละ
ว้าย
อ้าวยังมาเจอกูอีก
ว้าย รู้สึกอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ไอ้ตาลกูติด
มันอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ข้างหลังข้างหลัง
ฉันมั่นใจ เดินสู้
ไม่ใช่หลังโอ่งเหรอกูติด
อ้าว โอ้โหมาสองตัวโอ้โหสองตัว
อ่ะ
แน่จริงขึ้นมาสิครับ
แป๊บหนึ่งอะ
ขึ้นมาสิครับแน่จริงอ้าว มาแล้ว เฮ้ยที่มันที่นี่มันเฮ้ย ออกเปล่า ออกเปล่าอ๋ออย่าอย่าอย่าผมล้อเล่นครับพี่ พี่ครับทำไมพี่ถึงมีไอ้ตรงสี่เหลี่ยมเอ้ยสามเหลี่ยมข้างบนนะครับ อ่าไม่ตอบกรี๊ดอย่างเดียวทำไมไม่กรี๊ดล่ะครับอ้าปากทำไมฮะเคยตายเปล่า โดนโดน ฮะเอาเอากระตุกกระตุกอย่าอย่าอย่าเล่นมุกนี้โอ้โหกล้ากว่า แน่แน่
โอเคครับพบกับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ
เอ้ย กรี๊ดอ่ะนะเอาโอ้โห
รู้สึกว่ากูจะติดอยู่ในนี้นะครับผม
เอ้ย
แล้วแม่งกรีดไปเลิกคนสาย
โอ้ย พอแล้ว
ไม่ต้องกูติด
จะตายแล้ว มา
ตายแล้วเหรอ
มาอยู่ไหนมานี่ดิ
ตายแล้ว ตายยังตายยัง
มาละมาละ มาละมาละเสียงกรี๊ดมาละเออวันนี้จะมาสัมภาษณ์เขากันนะครับเขารู้สึกยังไงเวลาเป็นเอ่อ SlendyTubbies นะครับเป็นไงบ้างครับ
อะไรของมันวะ
เนี่ย
กี้มึงตีอะไรนะผม
เออ มันเดินตามมาอยู่เนี่ย
มึงเดินตามไอ้นี่มันติด
อ๋อ ผมเป็นแฟนคลับเขาไงเออแฟนคลับผมนะครับ
เฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ว้าย
ว่าอ้าวต้องตาย
โอเค
ต้องตาย แต่ผมก็ตายตามโอเค
ใช่ครับ
คือจริงๆไม่ได้ตายหรอกฆ่าตัวตายเอา
เออ มันช่างเป็นอะไรที่เออสุดยอดจริงครับ
ไปจริง
มาจบคลิปกันเลยครับ
จบจีครับ
จบ จบแล้วนะ วันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนถ้ามี part สองเดี๋ยวก็มาต่อกันดูนะครับสวัสดีครับ